หากแม้นมารดากินของเผ็ดร้อนละลูกใน อุทรแล้วก็จะมวยเป็นพีทุรนทุรายอยู่ที่ไหนนาพี่แล้วก็เปรียบเสมือนอัคคี มาตุ่มกวางต้นนี่แม่จะลุกแม่จะนั่งกลัวจะพลังจะพลาดกลัวจะลงฟาดบนท้องถนนลูกอ่อนในท้องจะต้องวายชนหรือว่าแม่ อีกคนนะก็จะมองพระนาแต่แม่นี่ทูลหัวถนอมตัวเอาไว้ทารกข้างใน ก็เป็น สุขาโตวันโตคืนใหญ่ขึ้นทุกครากุศลธรรมมาก็ช่วยประคับมาประคอง ว่างานหนักเคยทำแม่ยังจำต้องเว้นแม่เคยเดินเล่น ยังใจ ระรื่นของเผ็ดของร้อนเมื่อก่อนเคยตื่นมีท้องต้องฝืน จะกลืนกินยามแม่จะนอนแม่อาวรณ์ไม่ไหวจะนอนความนอนง่ายก็กลัวไปสิ้นจะนอนตะแคงก็เหมือนดังแกล้งอยู่พินนางเอ้ยได้ยินแน่พ่อ จงเห็นใจ ไปข้างคุณพ่อใช่จังทำเบยนับแต่นอตามเชยตั้งครันใหม่ๆพ่อต้องขยันน้องงานการทั้งหลายใช่จะเดินลอยชายก็อย่างที่เขาพูดจาเรายาเคยสดและพอต้องอดต้องผ่อนอดทนกว่าก่อนนะพ่อนาคจ้าตอนค่ำตอนเช้าหุงข้าวหาปลา เอาตอนค่ำตอนเช้าหุงข้าวหาปลาเตรียมมีดเตรียมพระตัดฟืนก่อไฟ งานนอกบ้านละพ่อก็เหนื่อยพอดูเริ่มคลันเจ้าหนู ก็ยิ่งเหนื่อยใหญ่เมื่อยามแม่เจ้า ท่านไม่สบายพ่อต้องวุ่นวายก็รีบไปตามหมอมาเสียเงินเสียทอง ข้าวของทั้งหลายลำบากเท่าไรนะพ่อก็ไม่บ่นว่า ให้เพียงงามปลอดนั้นคลอดออกมา ให้งามปลอดนั้นรอดชีวาพ่อยอมเป็นขี้ข้าเพื่อลูกชมงามพอได้ เดือนที่ห้าเข้ามาใหม่ๆดูท้องก็ใหญ่ ใครๆก็ถามนะว่าจะคลอดเมื่อไรถามไทยไปตามไม่รู้จักนาม ก็ถามทักทาย
เดือนที่หก เด็กทารกก็เริ่มเคลื่อนไหว ทางดินทางดันทุกวันวุ่นวายแม่ไม่สบายท้องไส้ ระบม
ลำบากไม่บ่นแม่ทนลำบากนะตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมนาฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยให้ลอยตามลมมาจงฟังคำผมมาผมจะพันรนา
เจ็ดเดือนมาผ่านหน้าอาการที่คนเด็กเล็กดิ้นรนนะแม่เอื้อมราถึงกับเป็นลม ถึงกับเป็นลมมาแม่ลมทลาวิ่งเวียนมืดหน้า ใช้ยาประจำ
และต้องรักษาท้องคอยป้องกันแม่กลัวบุตรในครันเนบของแม่ จะช้ำจะเดินก็ดูนะอยู่กันเป็นประจำไม่ให้ทะลำกลัวหกล้มลง
พอได้แปดเดือนละปวดเตือนใจตนนะผู้หญิงทุกคนนะไม่ค่อยมั่นคงลังเล หันใจวันพะวงกลัวจะปลดปลงชีวิตแม่ไว้ป่า
ละแม่ทุกไม่กลัวทุกกลัวเมื่อคลอดทุกกลัวว่าจะไม่รอดเมื่อคลอดกุมารทุกห้อง กษัตริย์เจ้าวัดสมภารละทุกหญิงมีครันเอาไว้วัน ไม่ไหว
คลอดลูกยากก็นะพอนา ก็ช้ำร่างกายระกำเจ็บช้ำร่างกายแม่แสนจะทุกข์กระวนกระวายคลอดลูกง่ายแม่สบายอุรา
เหมือนลงเรือน้อยล่อง ลอยหันเห อยู่กลางทะเลนะ พ่อนาคจ๋า เหมือนเข้าทะเลลงสู่เพตราแม่นี้กลัวว่าจะมรณัง
ที่คลอดง่ายๆแม่ก็ไม่ลำบากคลอดลูกยากลำบากทุกครั้งอกของมารดาแทบว่าจะพังคลอดลูกแต่ละครั้งต้องนั่งโซกีให้ละพอได้ เก้าเดือน แม่ปวดเตือน บ่อยๆปวดหน่วงท้อง น้อย แกปวดท่วงปวดที่
เป็นยังไง
ปวดไปทั่วร่างกายแม่ปวดได้ ปวดดี นี่แม่แกปวดนะพี่นั่งตาลอย
รอหมอตำแยก่อนนะคะ
มันแสนปวดท้อง
รอหมอตำแยก่อนนะคะอย่าเพิ่งออกค่ะ
รอหมอต้องแย้ก่อนว่างั้น
ญาติพี่น้องที่นั่ง
เป็นยังไงจ๊ะ
ญาติญาติที่นั่งฟังช่วยหนุนหลังให้แม่แกหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอมขวัญ ถ้าคลำครวญอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรแน่
จริงเหรอ โอ้โหสา
ปวด อ่าปวดท้องมันต้องปวดให้สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลย
อย่างนั้นเลยเหรอปวดยังไงเล่า
แม่ปวด ท้อง โอ้ยโอ้ย
โอ้โห เหมือนไหมคุณยายวิเชียรเหมือนไหมเนี่ยต้องต้อง
ญาติญาติที่มาฟัง คุณแม่น้อยกาหลงที่มาฟัง ช่วยหยิบสตังค์ใส่พานให้หน่อย
อ๋อต้องร้องอย่างนี้เลยนะ
อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนจ้าแม่น้อยกาหลงอ่ะ นี่ไงใส่เสื้อฟ้า
โอ้โหมีหน้าละงามสง่าคนมีอันจะกินเขารูปร่างอย่างนี้เอง
คุณแม่ น้ อยที่มาฟัง ช่วยหยิบสตังค์ใส่พานให้หน่อย ช่วยหยิบ
อุ้ยน่าสงสาร
ช่วยหยิบยาดม ยาดมหลอด หลอดม่วงม่วงจะได้หมดห่วงขึ้นมาหน่อย
โอ้ยน่าสงสารแม่อ้อยดูที่หน้า
หยิบยาดมให้แม่อ้อย แม่เขาจะเป็นลมใจลอยเอ้ย โอ้ โอ้